สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมพีท Superbest Auto และรายการ ซื้อเถอะครับ ผมขอ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านท่านผู้ชมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สบายดีไหมครับ วันนี้นะครับผมมีรถหนึ่งรุ่นที่จะมานำเสนอนะครับ เป็นรถยนต์บิ๊กซีดานที่ได้รับความนิยมในบ้านเราเป็นอย่างมาก โอ้โห พูดขนาดนี้แล้วบางทีหลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วว่าเป็นรถอะไร งั้นไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ รถที่ผมนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ ก็คือเจ้า TOYOTA CAMRY HYBRID นะครับ อันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ Navigator เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ มาพร้อมกับระบบ ไฮบริดอัจฉริยะจากทาง TOYOTA นะครับ เรามาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ก็เริ่มที่กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็โลโก้ TOYOTA เนี่ยก็จะมีสีฟ้านะครับก็เป็นเอกลักษณ์ใน รถรุ่นไฮบริดนะครับ จากทาง TOYOTA ก็คือจะเป็นโลโก้สีฟ้านะครับ ด้านในไฟคู่หน้าเนี่ยเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะเห็นว่ามีฝั่งละสองดวงนะครับ โปรเจคเตอร์ก็ให้แสงสว่างที่แบบ ชัดนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ยามค่ำคืนดีมากนะครับ ถัดมาด้านล่างก็จะมีไฟสปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกนั่นเองนะครับ ถัดจากด้านหน้ามาเดี๋ยวผม พามาชมฝั่งขวาด้านคนขับกันก่อนนะครับ เจ้าไฮบริดคันนี้นะครับ รุ่นท็อปสุดมาพร้อมกับยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า เป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ยางปี สองพันสิบแปด นะครับ ถ้าถามว่ายางสภาพเป็นยังไงก็ผมให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ ยางของรถคันนี้นะครับอลองดูที่โช้คอัพนะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า โช้คอัพเนี่ยคู่หน้าเอ่อผมมีเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ก็คือรถเนี่ย service เรียบร้อยแล้วพวกบูชลูกหมากยางกันโคลงกันฝุ่นต่างๆเนี่ยก็มีการ service เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านขวาก็จะมีโลโก้ไฮบริดนะครับ ถัดมาที่กระจกข้างนะครับ ก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ด้านล่างของตัวรถเนี่ยก็จะเห็นว่ามีแถบโครเมียมนะครับที่ด้านล่างอยู่ก็เพิ่มความหรูหราเข้าไปในตัวรถ แล้วก็คิ้วโครเมียมรอบคันนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมเช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ถัดมาที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นว่าเจ้า Camry Hybrid คันนี้ก็จะมีแผงทับทิมนะครับสำหรับ ให้ เห็นเด่นชัดในยามกลางคืนนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมสีเงินเนี่ยเป็นโครเมียมมาจากโรงงานโลโก้ไฮบริดนะครับ มาดูทางด้านซ้ายบ้างดีกว่า ก็จะเป็นโครเมียมตัดรอบคันนะครับ ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นรถหรูจากทาง TOYOTA นะครับ ส่วนออปชันภายในนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปรีวิวให้ชมกันดีกว่าว่าจะเพียบพร้อมมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับเจ้า Camry Hybrid นะครับ เป็นรถรุ่นเรือธงจากทาง TOYOTA นะครับ กุญแจก็เป็น Smart Entry นะครับ กุญแจอยู่ในมือ เราก็แค่เอามือคล้องเข้าไปนะครับ ประตูก็จะถูก ปลดล็อกนะครับ กระจกข้างจะกางออกอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดออปชันฟังก์ชันต่างๆภายในรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักของเจ้ารถคันนี้กันก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ซอกประตูเดิมนะครับ เนี่ยหัวน็อตแก้ม ด้านขวาเนี่ยไม่มีการแกะการไขนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงยางให้ดู ยางเนี่ยสังเกตว่าแน่นมากนะครับ เนี่ยเม็ดอาร์คนะครับต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ผมดึงให้ดู ก็จะเนี่ยสังเกตนะครับว่าทุกเม็ดอาร์คเนี่ยก็คือจะเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ดูที่สีเนี่ยอย่างเงี้ยสะท้อนแดดก็จะเห็นว่าเป็นสีเทาประกายมุกนะครับ มุกก็เม็ดมุกเนี่ยจะต้องเท่ากันหมดนะครับ แล้วก็น็อตประตูเนี่ยไม่มีการแกะการไขนะครับ ยางยังนิ่มอยู่นะครับ สภาพดีนี่น็อตประตูด้านล่างนะครับ สติกเกอร์เตือนต่างๆ แล้วก็บอกลมยางนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ครบหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นสครับเพจที่มาจากทางโรงงาน TOYOTA เลยนะครับ ตั้งแต่ออกศูนย์ ตัวเบาะฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเดินหน้าถอยหลังนะครับ สามารถยกด้านหลัง ยกด้านหน้าได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรับ ตัว พนักพิงหลังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นดันหลังนะครับ ก็จะดันช่วง ท้ายๆเอวนะครับ ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะดันหลังก็ช่วยได้นะครับ เวลาเราขับขี่เดินทางไกลๆเงี้ย ตัวดันหลังตัวนี้ก็ทำให้สรีระเราได้หายเมื่อยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในกันดีกว่านะครับ เป็นพุชสตาร์ทนะครับตัวนี้ ผมสตาร์ทให้ดูครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ ก็รถคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็ สิบ ปีแล้ว ไมล์แสนเจ็ดกว่านี่เรียกได้ว่าวิ่งน้อยนะครับ วิ่งน้อยเลยทีเดียว เดี๋ยวผมให้ดูออปชั่นเจ๋งๆจากเจ้าไฮบริดคันนี้นะครับ รุ่นท็อปสุดว่าเหมือนยังไง ดียังไง เหมือนรถยุโรปยังไง ดูนะครับ พอเราดับเครื่องปุ๊บ พวงมาลัยเนี่ยจะยกขึ้นเพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถลงจากรถได้ง่าย แต่เมื่อเราจะสตาร์ทนะครับ อ่าพวงมาลัยจะปรับลงเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะทำงานควบคู่กับตัว Memory เบาะนะครับ ก็คือสามารถอ่า Memory ได้ สองตำแหน่งนะครับ หรือ สอง จุดนั่นเองนะครับ ก็คือผู้ขับขี่คนหนึ่งนั่งแบบนี้ ผู้ขับขี่คนหนึ่งนั่งแบบนี้เนี่ยตัวเบาะพวงมาลัยกระจกข้างเนี่ยก็คือจะปรับตามตัว Memory ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์นะครับ อ่าเริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะครับ ก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่า ก็คือวิทยุเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ก็จะสามารถกดโทรได้จากตรงนี้เลย วางหูอ่ายกหูนะครับ แล้วก็พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม display นะครับ เมื่อเรากดเนี่ยสังเกตที่หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปเป็นโหมดต่างๆนะครับ เช่นระยะทางที่วิ่งได้อีกกี่กิโลเวลาที่เราขับขี่ทั้งหมด ตัวนี้ก็เป็น display หน้าจอที่เอาไว้ดูระบบการทำงานของไฮบริดนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ถัดมาด้านขวาเนี่ยก็จะมี Cruise Control ด้วยนะครับคันนี้ การไฟเลี้ยวด้านขวานะครับ ก็จะมีเปิดปิดไฟแบบออโต้ด้วยนะครับ ก็เราตั้งออโต้ไว้เวลาเราเข้าที่มืดตอนกลางคืนเนี่ยก็ไฟจะติดเองนะครับ ที่ปัดน้ำฝนแบบหน่วงเวลานะครับ ก็เป็นอัตโนมัติเช่นกันนะครับ ถัดมาทางด้านซ้ายนะครับ นี่ด้านบนเป็นนาฬิกานะครับ ช่องแอร์ตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ก็จะมี Navigator มาให้เนี่ยผมเปิดเครื่องเสียงให้ดู ซึ่งจอตัวนี้จะติดตลอดนะครับ ถ้าเราแบบ ไม่ฟังวิทยุเราก็แค่กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ก็จะปิดวิทยุแต่จอยังติดอยู่นะครับ หน้าจอ Air Display นะครับ เป็น Air อัตโนมัตินะครับ โอ้โห แอร์คันนี้เย็นมาก หนาวมากเลยนะครับ ถัดมาที่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมีโหมด Eco นะครับ อี วี นะครับ ก็คือวิ่งไฟฟ้า นี่นะครับ ที่ผมชอบที่สุดเลยสำหรับเจ้า Camry เนี่ย ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปรับ แอร์ที่เป่ามาจากเบาะเนี่ย สังเกตเบาะจะเป็นหนังรูใช่ไหมครับ ตัวนี้จะสามารถ ถ้าเราใช้เนี่ยเรากดปุ๊บ ตัวนี้จะปิดนะครับ ไฟจะดับ แต่ถ้าเราต้องการเปิดเนี่ย ก็จะเร่งได้นะครับ เป็นสามระดับนะครับ ก็โอ้โห เวลาจอดตากแดดร้อนๆนี่ใช้ได้นะครับ หลังไม่เปียกก้นไม่แฉะแน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นม่านหลังนะครับ เป็นม่านไฟฟ้า ตัวนี้ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ที่จุดบุหรี่ ที่วางแก้วน้ำนะครับ เกียร์ก็เป็น Steptronic นะครับ ตามสไตล์ TOYOTA เลยนี่นะครับ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่ มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของเล็กๆนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้ก็สามารถเป็นเสียบ ยู เอส บี นะครับ ลิงก์กับวิทยุ แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เก๊ะเก็บของนะครับ ก็ลึกแล้วก็กว้างใหญ่ดีมากนะครับ ถัดมาที่ฝั่งคนนั่งนะครับ นี่ผมชอบมากเลย Camry ตัวนี้ ก็คือสามารถเนี่ยปรับเบาะให้ผู้โดยสารด้านหน้าได้นะครับ เช่นเอาอาจจะมีคนนั่งหน้าด้านนี้แล้วหลับเผลอหลับไปในการเดินทางไกลๆเนี่ยเราก็สามารถ ปรับ อ่าให้เอนนอนได้นะครับ โอ้โห สะดวกสบายทีเดียว นี่นะครับ ก็เป็นมือเปิดฝั่งคนนั่งหน้าด้านซ้ายนะครับ เก๊ะเก็บของนะครับ รถก็มีประวัติศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้ service ก็เช็คออนไลน์จากทาง TOYOTA ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นอ่านี่นะครับ ก็เป็นที่จับอยู่นะครับ นี่มีไฟนะครับ สะดวกสบายทีเดียว ด้านบนนี่นะครับ ก็มีไฟ แล้วก็ ที่เก็บแว่นตานะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่มีไฟ ไม่ว่าจะเป็น ผู้นั่งผู้ขับขี่ ถ้าเป็นคนผู้หญิงนี่ก็สบายครับ กระจก เวลาแบบแต่งหน้านะครับ ก็มีไฟ ถัดมาด้านขวานะครับ ทางฝั่งคนขับ ตะกี้ push start พูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ตัวเปิดปิด กระจกข้างนะครับ อันนี้ปรับเป็นออโต้ไว้ ก็คือเวลาเราล็อกรถกระจกจะพับ เวลาเราปลดล็อกรถกระจกจะกางออกอัตโนมัตินะครับ แต่เราก็เลือกที่จะเปิดปิดเองได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้มีรอบคันนะครับ มีหน้ามีหลังเลยพร้อมกล้องมองหลังนะครับ กระจกเป็นพับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า มีล็อกกระจกนะครับ ล็อกประตูรถ กระจกเป็นกระจกข้างนะครับ เป็นออโต้สี่บาน ก็คือกดหนึ่งที่กระจกจะลงขึ้นลงเองนะครับ ไม่ต้องกดแช่ไว้ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ออปชันที่ให้มาเนี่ยก็คือ Camry ปี สองพันสิบสอง เนี่ยถือว่าเหลือเฟือ แต่ทีเด็ดอะไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เบาะหลังกันว่า เอ๊ะทำไมหลายๆท่านอยากจะได้รุ่นนี้เอามาใช้กัน มันมีดียังไง เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่นั่งแถวหลังแล้วนะครับ ก็โหดูกว้างขวางโอ่โถงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ นี่นะครับฝั่งคนนั่งหลังนะครับ ก็จะมีม่านนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแมนนวลนะครับเอามือยกแล้วก็มาเกี่ยวได้เลยตัวนี้ก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้วก็กันร้อนกันแดดได้ดีนะครับ ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ แล้วก็มือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับก็สามารถวางขวดน้ำเล็กได้สองขวดนะครับ เดี๋ยวเราไปลองนั่งกัน ตัวนี้ก็จะเป็นมีมือจับนะครับที่นั่งด้านหลัง ที่ใส่ของนะครับก็เป็นพวกหนังสือเอกสารต่างๆแล้วก็มีแอร์แถวหลังนะครับตัวนี้ นี่นะครับสิ่งที่ทุกคนตามหากันอยู่ตรงนี้ครับมีเฉพาะรุ่นท็อปที่สุดนะครับ ก็คือเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้อันดับแรกเลยเบาะเนี่ยปรับไฟฟ้าได้นะครับ นี่นะครับปรับไฟฟ้ายังไงอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับเมื่อผมกดปุ่มนี้นะครับดูที่พนักพิงนะครับ จะเดินหน้า ถอยหลังได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โหเอนได้พอสมควรนะครับก็น้อย น้อยรุ่นนักนะครับที่จะทำแบบนี้ได้นะครับสำหรับรถเก๋งนะครับ ก็สามารถปรับอุณหภูมิที่ด้านหลังได้นะครับเรียกได้ว่าแยกโซนกันเลยทีเดียว ม่านหลังนะครับนี่ ถ้าผมกดปุ่มนี้นี่ ม่านทำงานนะครับ ก็คือผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยสามารถ control ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เปิดวิทยุนะครับก็สามารถ control วิทยุจากด้านนี้ได้เลยนะครับก็คือไปที่ด้านหน้านะครับ ฝั่งคนนั่งหลังด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือเบาะเนี่ยปรับเอนได้สบายเลยนะครับ แล้วก็จะมีที่วางของให้อีก โอ้โหสะดวกสบายทีเดียวเลยนะครับ เป็นยังไงล่ะครับโอ้โหนี่สำหรับรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับถึงจะมีเจ้าตัวนี้มา แล้วก็มีไฟส่องแผนที่นะครับด้านหลังเอาไว้อ่านหนังสือตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายทีเดียว เดี๋ยวเราไปชมฝาท้าย ฝากระโปรงหลังกันนะครับว่ามีที่เก็บสัมภาระที่เก็บของเยอะแค่ไหนสำหรับเจ้า Camry คันนี้นะครับ สำหรับเจ้าฝาท้ายนะครับก็จะมีกล้องมองหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดล็อกฝาท้ายนะครับเวลาเรามีกุญแจอยู่ในรถเนี่ยเราลืมของต้องการจะเปิดเฉพาะฝาท้ายอย่างเดียวก็สามารถกดค้างเอาไว้ฝาท้ายจะเปิดได้นะครับแต่ประตูทั้งสี่บานยังคงล็อกอยู่นะครับ มาดูความกว้างของด้านหลังกันนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะครับถุงก๊อฟก็ใส่ได้สบาย นี่นะครับก็จะเป็นส่วนของยางอะไหล่เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้ แม่แรงนะครับตัว ขันแม่แรงนะครับนี่แล้วก็ยางอะไหล่ให้มาเป็นล้อแม็กนะครับดูที่โครงสร้างหลักของตัวรถนะครับด้านหลังนี่เดิมๆนะครับไม่มีการซ่อมทำสีแน่นอนนะครับ ก็คือรถของทาง Superbest Auto เนี่ยรับประกันทุกคันอยู่แล้วนะครับไม่มีซ่อม หนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อหัวท้ายรับประกันเลขไมล์แท้นะครับไหนๆเราเปิดฝากระโปรงท้ายแล้วมาดูโครงสร้างหลักของตัวรถกันดีกว่านี่นะครับดูซอกรถนะครับ เดิมนะครับเดิมสนิทเลยตรงนี้สีเนี่ยก็จะไม่มีเหลือบไม่มีแตกต่างกันนะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่นั่งด้านหลังฝั่งซ้ายกันบ้างดีกว่า ก็น้ำมันนะครับก็เติม อี ยี่สิบ ขึ้นไปได้นะครับ อี แปดสิบห้า เติมไม่ได้อย่างเดียวจริงๆแนะนำเติม เก้าสิบเอ็ด โซฮอล์นะครับสำหรับจริงๆรถยนต์เบนซินทุกรุ่นนะครับแนะนำเติม เก้าสิบเอ็ด โซฮอล์ขึ้นไปเลยครับ ก็มีเหมือนกันนะครับตัวนี้ม่านบังแดดหลังนะครับ มีทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งซ้าย ฝั่งขวานะครับด้านหลัง ที่เขี่ยบุหรี่นะครับที่วางแก้ว ก็วางได้ขวดน้ำเล็กๆกับวางแก้วเนี่ยสองใบสบายเลยนะครับ นั่งสบายมากเลยนะครับด้านหลังนี่ก็โอ้โหเดินทางไกลนี่ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยล้านะครับ ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าซ้ายนะครับก็ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับความปลอดภัยนะครับเป็นมาตรฐานของ รถคันนี้นะครับก็มีแอร์แบ็กนะครับที่ผู้โดยสารนั่งด้านซ้ายนะครับแล้วก็พวงมาลัย ฝั่งผู้ขับขี่นะครับด้านขวาก็สองใบแล้วนะครับแล้วก็มี side airbag นะครับนี่ ที่เบาะนะครับ ก็คือคู่หน้าเนี่ย ก็คือมีทั้งหมดสี่ใบนะครับสำหรับถุงลมนิรภัยเจ้ารถคันนี้นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปผมพาไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับหรือหัวใจของเจ้ารถคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับมาพร้อมกับระบบไฮบริดนะครับอัจฉริยะจากทาง TOYOTA นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถที่ดูแลรักษาง่าย อัตราเร่งดีสมรรถนะเยี่ยมนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยของเจ้ารถคันนี้เนี่ยมีให้อย่าง ครบถ้วนเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สี่ สูบ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ อย่างที่แจ้งไปมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับเจ้า Camry Hybrid รุ่นนี้นะครับ เรียกได้ว่าใช้เพลินๆเติมน้ำมันขับลืมเลยนะครับ อัตราการกินน้ำมันนี่ถือว่าประหยัดมากนะครับ เต็มถังเนี่ยประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันนะครับ ก็วิ่งได้เนี่ยโอ้โหเยอะมากนะครับ ต้องมี ยี่สิบ กิโลลิตรนะครับ บวกลบเลยนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็แถมยังอัตราเร่งดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเอประหยัดละเร่งไม่ขึ้นอืดอะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย Electric Power Steering นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็สังเกตได้ว่าไม่มีกระปุกน้ำมัน Power นะครับ แล้วก็มีมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับ แล้วก็มีการระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี อะไรอย่างนี้นะครับ Traction Control ก็โอ้โห อุปกรณ์อำนวยความสะดวกความปลอดภัยเนี่ยสำหรับเจ้า Camry Hybrid รุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเพียบพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ดูแลรักษาไม่ยากนะครับ อย่างเจ้ารถคันนี้เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วด้วยนะครับ โห ก็น่าใช้มากนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็ราคาเนี่ยย่อมเยาราคาไม่สูงแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างหลักของเจ้าตัวรถคันนี้กันนะครับ นี่ดูความสวยนะครับ รถเนี่ยไม่มีการถอดไขฝากระโปรงเลยนะครับ โลโก้เนี่ยตัวเนี้ยที่ตาปั๊ม TOYOTA เนี่ยอยู่ครบหมดนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงตัวนี้เป็นโช้คนะครับ เปิดมาก็ง่ายๆเลยครับ แค่ดันขึ้นเอง สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้นี่ก็ดูง่ายๆนะครับเนี่ยสติ๊กเกอร์กันรอยต่างๆ พวกนี้โอ้โห จะเก่าแค่ไหนเนี่ย ถ้ารถมันเดิมก็ยังต้องอยู่นะครับ โหโช้คนะครับ ก็โช้คมีการเปลี่ยนมานะครับ ยางเบ้าโช้คต่างๆ ก็เป็นการ service จากทาง Superbest Auto นะครับ เรียกได้ว่าคุณลูกค้าท่านผู้ชมที่สนใจเนี่ยซื้อไปแล้วก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ พร้อมบริการหลังการขายและการรับประกัน สอง ปี สองหมื่น โลจากทางเราแน่นอนนะครับ ได้เวลาไปทดสอบสมรรถนะของรถคันนี้กันแล้วนะครับ ว่าจะดีแค่ไหนไปครับก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับเจ้าไฮบริดนะครับ หรือ Camry นะครับ Camry ทุกๆรุ่นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถยนต์บิ๊กซีดานนะครับ ที่ได้รับความนิยมจากทางค่าย TOYOTA เป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ทุกๆรุ่นเนี่ยมียอดขายที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทุกๆท่านเนี่ยก็รู้อยู่แล้ว Camry เนี่ยเป็นรถคันใหญ่นั่งสบายสมรรถนะเยี่ยม แต่ก็จะเริ่มมีระบบไฮบริดขึ้นมาในโฉมปีประมาณสักปี สองพันเก้า สองพันสิบ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไฮบริดรุ่นแรกนะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่สองที่ได้รับการพัฒนาปรับปรุง ก็เรียกได้ว่าแตกต่างจากรุ่นเก่าโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะต่างๆ ออปชั่น แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็ตอบโจทย์มากขึ้นนะครับ ช่วงล่างดีขึ้นอัตราเร่งนี่โอ้โห ตัวเก่านี่เทียบไม่ติดเลยนะครับ นี่ก็ได้อยู่ประมาณสักสองร้อยแรงม้านะครับสำหรับเจ้าไฮบริดคันนี้ ระบบช่วงล่างนี่หายห่วงครับ ก็ถูกปรับปรุงมาดีขึ้นนะครับ เข้าโค้งดีขึ้น ก็จะดูเรียกได้ว่าลุคเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงความหรูหราเอาไว้ เดี๋ยวเรามาลองดูอัตราเร่งกันนะครับ ที่เริ่มจากศูนย์กันว่าเป็นยังไง ไปครับแปดสิบแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้โห แรงสั่งได้เร่งทันใจจริงๆนะครับสำหรับการเดินทางในเมืองหรือต่างจังหวัดเนี่ยพูดได้เลยนะครับว่าหายห่วงนะครับ เวลาเราต้องขับรถสวนเลนกัน และต้องเร่งแซงรถใหญ่รถสิบล้อเนี่ยไม่ต้องลุ้นแน่นอนครับสำหรับเจ้า Camry Hybrid คันนี้นะครับ แม้กระทั่งมีผู้โดยสารนั่งเต็ม สี่ คน ห้า คนนี่สบายครับ หลับยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ว่าความเร็วเท่าไหร่เรียกได้ว่าเป็นรถที่ช่วงล่างดีสมรรถนะเยี่ยมความปลอดภัย อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ นี่ครบครันนะครับ พวงมาลัยก็ขับง่ายนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับ หนักในความเร็วสูงแล้วก็เบาในความเร็วต่ำนะครับ การเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ยพวงมาลัยก็ทำได้ดีนะครับ ไม่ต้องใช้ออกแรงมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถที่เหมาะกับทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะครับ ใช้งานได้ในทั้งในเมืองและต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ความประหยัดเนี่ยหายห่วงครับ การดูแลรักษาก็ง่ายนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยอายุการใช้งาน สิบ ปีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ทางอู่เนี่ยที่มาเปิดกันนะครับ ที่คอย service รถยนต์ไฮบริดนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีมูลค่าที่ถูกลงเยอะนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวนี้ก็สามารถซ่อมเซลล์เปลี่ยนเซลล์ใหม่ได้นะครับ ราคาถูกลงเยอะมากๆเลยนะครับ การเก็บเสียงก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับรถยนต์ segment นี้นะครับ แล้วก็เบาะของรุ่นนี้เนี่ยผมว่าก็คือนั่งสบายนะครับแต่ว่าโอบกระชับก็คือที่ปีกด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยเขาก็จะแนบกับลำตัวของ ผู้โดยสารหรือผู้ขับขี่นะครับทำให้เวลาเราขับเนี่ยรู้สึกมีความปลอดภัยมีความมั่นใจนะครับไม่ใช่แค่สมรรถนะรถนะครับแต่ตำแหน่งการนั่งไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะเองพวงมาลัยเนี่ยมีผลต่อการขับขี่รถแต่ละรุ่นนะครับอันนี้ก็บางทีหลายๆท่านไม่ได้สังเกต รถบางคันบางรุ่นดีนะครับสมรรถนะดีแต่เบาะบางทีนั่งแล้วรู้สึกไม่สบายนั่งแล้วเมื่อยก็มีผลต่อการขับขี่นะครับเวลาเราต้องเดินทางไกลนะครับ แต่ผมว่าทุกตำแหน่งของ Camry เนี่ยอย่างเจ้าคันนี้เนี่ยนั่งสบายแน่นอนนะครับ และยิ่งเบาะหลังนี่ถ้ามีผู้ใหญ่นะครับเดินทางไกลเอนหลังได้ได้งีบได้พักสายตาสักแป๊บหนึ่งพอตื่นขึ้นมาก็ถึงจุดหมายแล้วโอ้โหอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ เครื่องเสียงของเจ้า Camry Hybrid คันนี้นะครับก็ ถูก ผลิตโดย เจ บี แอล นะครับก็คือ TOYOTA เนี่ยนำของ เจ บี แอล มาติดตั้งนะครับนี่ก็จะเขียนไว้เลยนะครับ เจ บี แอล นะครับซึ่งเครื่องเสียง เจ บี แอล นี่ หลายๆท่านคือส่วนใหญ่อะรู้จักอยู่แน่นอนนะครับก็คือเสียงดีแน่นอนครับ ระบบ Navigator ก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็หน้าจอใหญ่ดูชัดเจนดีนะครับ ก็เรียกได้ว่าในงบเนี่ยห้าแสน ห้าแสนกว่า ขับ Camry นี่ผมว่าโอ้โหและได้ตัวท็อปเนี่ยไม่แพงครับผมว่าคุ้มค่ามากเลยครับ ป้ายแดงคันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณอ่า ประมาณล้านหกล้านเจ็ดครับสำหรับเจ้า Camry Hybrid ตัว Navigator รุ่นท็อปนี่นะครับ นี่นะครับเวลาเราถอยกล้องมองหลังก็ทำงานนะครับ พร้อมกับตัว Park Sensor นะครับก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมลองถอยชิดกับรถคันหลังให้ดูนะครับ เซ็นเซอร์ก็จะทำงาน นี่นะครับพอจุดสีแดงปุ๊บเนี่ยเขาจะเตือนค้างแล้วอันนี้คือใกล้มากก็อาจจะห่างสักประมาณครึ่งศอกนะครับประมาณนี้ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า Camry Hybrid นะครับ สองจุดห้า Navigator รุ่นท็อปสุดนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกท่านคงอยากทราบราคาใช่ไหมครับ คันนี้นะครับผมเสนอขายอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า Toyota Camry Hybrid สองจุดห้า Navigator ตัวนี้นะครับ รถยนต์ปี สองพันสิบสอง นะครับ เจ้าของก็ดูแลรักษาดีนะครับ แล้วก็ทางผมเนี่ยก็มีการ service รถอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ รับประกันเลขไมล์แท้นะครับ แล้วก็รถไม่มีอุบัติเหตุหนัก พลิกคว่ำน้ำท่วมจมน้ำแน่นอนนะครับ ห้าสามเก้า ได้อะไรบ้าง มีโปรโมชั่นอะไรไหม มีแน่นอนครับ รับไปเลยนะครับ warranty สอง ปีนะครับ สองหมื่น กิโลนะครับ จากทาง Superbest Auto นะครับ ฟรีนะครับ ค่าจัดค่าโอนนะครับ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Camry Hybrid คันนี้นะครับ ทางร้านเราเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ แล้วก็บริการส่งรถฟรีนะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับ โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับ ไฟแนนซ์คันนี้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสำหรับลูกค้าประวัติดีนะครับ ก็ตกผ่อนแค่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น หลักร้อยเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจซื้อสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา ห้าสามเก้า ก็ได้ของแถมตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็ถ้ามองหารถประมาณสัก ห้าแสน ห้าแสน กว่า ผมก็ขอฝากเจ้า Camry Hybrid รุ่นท็อปสุดคันนี้เอาไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทางช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับร้าน Superbest Auto นะครับ คราวหน้าผมจะนำรถอะไรมารีวิวให้ชมกันก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.